มาพูดถึงคุณทักษิณกันบ้างนะครับ คิดว่าเอ่อกับคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณเนี่ยจะจบลงแบบไหนครับ
ครับ ผมว่าคงจบแบบมีการฟ้องอย่างแน่นอนนะครับไม่มีทางที่จะไม่มีการฟ้องการฟ้องเกิดขึ้นแน่เพราะการฟ้องจะเป็นเครื่องมือในการทำให้คุณทักษิณเนี่ย
ครับ
หยุดความ ซ่าหรือหยุดความ คึกคะนองนะครับ
ครับ
คุณทักษิณตอนนี้ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยคุณทักษิณทำตัวเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของ จักรวาลประเทศจักรวาลการเมืองไทย
ฮะ
ดังนั้นคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำให้คุณทักษิณเนี่ยหยุดการตั้งตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลการเมืองไทยนะครับผมว่าตอนนี้ประเด็นอยู่แค่ว่าวันนั้นเนี่ยคุณทักษิณจะถูกขังขังหรือเปล่าจะไม่ได้รับการให้ประกันตัวหรือเปล่าผมว่าประเด็นมีอยู่แค่นั้นเองครับในเวลานี้
อ่
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าการให้ประกันตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยแล้วคุณทักษิณเผลอๆตอนนี้อาจจะกำลังเจรจาอย่างหนักว่าถ้าวันนั้นไปที่
า
ศาลเนี่ยศาลจะให้ประกันตัวคุณทักษิณ
ไม่
อืม ก็ต้อง
เพราะคุณครับ
ต้องรอดูกันต่อไปใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ครับเพราะว่าคุณทักษิณดันไปเคยหนีคดีไว้ไงครับทีนี้พอศาลจะให้ประกันตัวไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยเงื่อนไขหนึ่งคือคุณต้องไม่เคยหนีคดีแล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะไปทำลายพยานหลักฐานซึ่งคุณทักษิณเนี่ยการหนีคดีคุณทักษิณเคยเกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการหนีที่ ที่สลับซับซ้อนนะครับก็คือแบบในปีห้าสิบหรือห้าหนึ่งเนี่ยให้รัฐบาลตั้งคุณทักษิณเป็นตัวแทนคณะกรรมการโอลิมปิกไทย แล้วคุณทักษิณก็ไปดูงานโอลิมปิกที่จีนแล้วก็ไปเลย
ไปดูโอลิมปิก ครับ
อย่างเงี้ยมันเคยมีตัวอย่างของการหนีที่แบบมันคือการวางแผนอย่างดีมาแล้วครับ
อ๋อ
แล้วความเป็นพ่อของคุณแพทองธารซึ่งก็เป็นพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งนายกอีกเนี่ยก็ ก็มีเงื่อนไขที่จะถือว่าสามารถจะเข้าไปก้าวก่ายหรือว่าคุกคามพยานหลักฐานได้ครับ
ครับ
อืม
อะไรอย่างนี้คดีของคุณทักษิณนี่มีความเชื่อมโยงกับคดีของคุณเศรษฐาไหมครับ
ผมคิดว่ามีนะครับเพราะเป็นคดีที่มันเกิดขึ้นมาในเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นคดีที่มัน
แบบนี้
มันรีบอย่างผิดปกติอย่างผิดสังเกตนะครับแล้วก็เป็นคดีที่คืออนาคตของคุณทักษิณกับอนาคตของคุณเศรษฐาเนี่ยอยู่ในมือของฝ่ายซึ่งไม่ใช่คุณทักษิณแล้วก็ฝ่ายซึ่งไม่ใช่คุณเศรษฐาหมดนะครับนั่นก็คือคดี คุณเศรษฐาเนี่ยอนาคตคุณเศรษฐาอยู่ในอุ้งมือของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งกระบวนการเลือกเนี่ยก็มาจากวุฒิสมาชิกซึ่งซึ่งเกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตร
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของคุณทักษิณนะครับคดีหนึ่งสองเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนนะครับผมว่า
ครับผม
ผมว่าเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณแล้วก็คดีสี่สิบสวนะครับของคุณเศรษฐาเนี่ยมันคือเรื่องที่สองลุงนะครับ
ฮะ
เช็คบิล ลุงทักษิณนะครับแล้วเตือนว่าอย่าลืมว่าการตั้งรัฐบาลรอบนี้เนี่ยมันมาจากการที่ที่ลุงสามคนรวมพลังกันเพื่อเพื่อสกัดก้าวไกลไงครับนั่นคือลุงทักษิณ ลุงประยุทธ์ลุงประวิตร
อืม
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ลุงทักษิณเหมือนเป็นคนที่จะได้อะไรอยู่เพียงคนเดียวเลยครับคือคุมทั้งทำเนียบด้วย เดี๋ยวก็จะคุมสภาวุฒิสภาด้วยต่างๆนานาเนี่ยลุงอีกสองคนเขาแทบไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้เขาก็ต้องเตือนนะครับว่าอันนี้มันงานลงขันนะครับตอนจบก็อย่ากินรวบตอนนี้มันกลายเป็นงานที่เริ่มต้นแบบลงขันเนี่ยตอนจบมีคนเดียวกินรวบนะครับเพื่อนก็โกรธ
อืม นะครับเขามีหลายกระแสออกมาว่าเอ่อคุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนนะครับและคนที่เป็นตัวเต็งนายกคนต่อไปเนี่ยคุณศิโรตม์คิดว่าเป็นใครครับ
ผมว่าคุณเศรษฐาเนี่ยยังมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเพราะว่าการที่เพื่อไทยดึงคุณวิษณุมาเนี่ยคือในแง่การเมืองเนี่ยเขายกธงขาวแล้วครับเขายอมทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นพอเขายอมทุกอย่างเขาอาจจะได้ไปต่อนะครับ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าต้องไปดูว่าหลังจากนี้มันมันจะเจรจากันยังไงนะครับผมว่าคุณเศรษฐายังมีลุ้นจะได้ไปต่อแต่ถ้าถ้าไม่ได้ไปเนี่ยนะครับผมว่า ในแง่การเมืองเนี่ยก็มีคนที่น่าจับตาคือคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ที่ที่น่าจับตาว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยคือคนของรวมไทยสร้างชาติ นะครับซึ่งก็เป็นเป็นอีกจิ๊กซอว์หนึ่งที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้นมาได้แล้วก็
อืม
ในฝ่ายผู้มีอำนาจในรัฐบาลชุดนี้ด้วยกันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างระแวงคุณพีรพันธ์มากกว่าคนอื่นๆนะครับในกลุ่มกลุ่มแคนดิเดตนายกผมคิดว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่
ครับ
ต้องดูนะครับว่าจะมีโอกาสเสียบเข้ามาหรือเปล่านะครับอีกคนนึงก็คือคุณแพทองธารเนี่ยผมว่าก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นแต่ว่าถ้าคุณแพทองธารขึ้นมาเนี่ย มันคือการเอาคุณแพทองธารมา มาสังหารหมู่ทางการเมืองทันทีครับเพราะว่าคุณแพทองธารจะเจอมรสุมต่างๆเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็น เรื่องคุณพ่อที่จะมีคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับหรือว่าเรื่องของ แจกเงินดิจิทัลซึ่งรัฐบาลก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ
อืม
คุณแพทองธารเนี่ยมีโอกาสจะมาแต่ถ้ามาเนี่ยก็คืออวสานของฝ่ายตระกูลชินวัตรทางการเมืองไทยทันที
อืม
เป็นดีลมหาโหดเลยถ้าบีบจนคุณแพทองธารต้องมาเพราะว่าทางครอบครัวเองก็ไม่ได้อยากให้คุณแพทองธารมาในเวลานี้ด้วย
อืม อืม
แต่เห็นบางกระแสบอกว่าอาจจะเป็นลุงตู่มีโอกาสไหมครับ
ลุงตู่เนี่ยปัญหาคือท่านเป็นองคมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามามันต้องมีสถานการณ์พิเศษมากๆครับผมคิดว่าก็มีแต่ว่าแต่ว่าต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้ครับมันจะต้องมีการมันจะต้องมีการทำให้สถานการณ์มันเจอทางตันมากกว่านี้จนถึงจุดที่คนระดับองคมนตรีต้องต้องกลับมาเป็นนายกใหม่ นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยยังนึกไม่ออกว่าจะจะจะทำให้สถานการณ์ขนาดนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับคือถ้าเป็นระดับพลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ยมันต้องมีการสร้างสถานการณ์ยกใหญ่จนคนรู้สึกว่ามันถึงทางตันแล้วจริงๆนะครับ
อืม อืม ครับ
เอาละฮะต้องขอบคุณนะครับคุณศิโรตม์มากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะ
อืมอ่ะ ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง